ชอบทีมไหนนะครับท่านผู้ชมครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับรายการสุดท้ายแล้วครับ วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรครับรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีชายครับ
ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันรายการที่ สามสี่สอง วิ่งผลัดหนึ่ง สี่คูณหนึ่งร้อยเมตร รุ่นอายุ สิบแปด ปีชายรอบชิงชนะเลิศ
Event number three four two, the final of men eighteen years old, four by hundred meter.
ช่องวิ่งที่หนึ่งโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร
ยโสธรเสื้อสีฟ้าครับ
In lane two, Perak Sports School.
เปลักสปอร์ตสคูลครับ
ช่องวิ่งที่สาม
เสื้อสีดำ
In lane three, Tunku Makota Ismail Sports School.
ดำเหลือง ช่องวิ่งที่สามครับ
ช่องวิ่งที่สี่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีช่องวิ่งที่ห้าโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น
เสื้อสีน้ำเงินครับ ตุนโกมาโกตา
ช่องวิ่งที่หกโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก
เสื้อสีแดงอุบล เสื้อสีแดงขอนแก่น
ช่องวิ่งที่เจ็ดโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและช่องวิ่งที่แปดโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร
เสื้อสีเหลืองนครนนท์วิทยาหก เสื้อสีแดงสุราษฎร์ธานีและเสื้อสีขาวกรุงเทพมหานครเอาละครับ มาชมกันครับใน รายการสุดท้ายครับวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรครับ รอบชิงชนะเลิศครับทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองในปีนี้ครับ เอาละครับเปิดตัวมาแล้วครับ หมายที่หนึ่งครับเอาละครับไปแล้วครับโอ้โหเร็วมากครับเร็วมากครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห กรุงเทพมหานครครับโอ้โหเอาละครับกรุงเทพมหานครครับ โอ้โหนะครับนครนนท์อยู่ที่สามครับ โอ้โห เอาละครับแซงแล้วครับ กรุงเทพมหานครกับนครนนท์ครับ เอาละครับ ตันกูมาโกต้านำครับเอาละครับตันกูมาโกต้าครับ ตันกูมาโกต้าครับ โอ้โห จังหวะนี้ตันกูมาโกต้าครับโอ้โหช่องวิ่งที่ห้านี่เป็นทางฝั่งโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับ โอ้โห จังหวะแซงช่วงปลายครับของตันกูมาโกต้าครับ ขอนแก่นเนี่ยน่าจะเหรียญเงินครับส่วนของทางฝั่งตันกูมาโกต้าเนี่ยเหรียญทองครับ โอ้โหสุดจริงๆครับ เนี่ยครับมาวัดกันไม้สุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้โหสุดจริงๆครับก็จบลงไปแล้วครับ ในรายการสุดท้ายครับรายการที่สามสี่สองครับ วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรครับ รุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีชายรอบชิงชนะเลิศครับเนี่ยครับ ตันกูมาโกต้า อิสเมลสปอร์ตสคูล